ฮัลโหล วันนี้ไปฉีดวัคซีนมา ไปฉีดวัคซีน Pfizer นะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง ที่ออสเตรเลียนะ ที่เราอยู่เนี่ยคือ canberra แล้วเราไปฉีดที่ตรงแถวแถวsuburb ที่เขาเรียกว่าบูเดน คือเป็นเหมือนเป็นของ government อะนะ ที่ฉีดชื่อ Garland Surg Center เนาะ คราวนี้คือทุกอย่างไวมาก เร็วมากอะเข้าไปถึงใช่ป่ะ ก็คือขับไปถึงที่ศูนย์ปุ๊บ ก็ไปจอดรถ จอดรถเสร็จแล้วก็เดินไปที่เราอ่ะมีนัดบ่ายโมง45แต่เราไปถึงก่อน ก็เลยลองเดินไปดูว่าเขาให้เข้าไหม สรุปคือเขาให้เข้า เพราะฉะนั้นพอเราเดินไปถึงใช่ป่ะ เขาก็จะมี QR code ให้เราสแกน แล้วเราก็ต้องกรอกข้อมูลต่างๆของเรา แบบเหมือนเป็น QR code เช็คอินอะไรประมาณเนี้ย กรอกข้อมูลอะไรไปนู่นนี่นั่น เสร็จเจ้าหน้าที่เขาก็จะขอมาดูว่าโอเค ข้อมูลที่เรากรอกอะคือโอเคไหม เป็นแบบติ๊กถูกสีเขียวไหม ถ้าเกิดติ๊กเสร็จเขาก็โอเคให้เข้า เขาก็จะถามเราว่าเราอะมาฉีดวัคซีนใช่ไหม เพราะว่าไปกับแป้งใช่ป่ะ แป้งอะมาด้วยกันแต่แป้งยังไม่ได้ฉีด เราฉีดคนเดียว คราวนี้พอเข้าไปถึงเสร็จใช่ป่ะ เขาก็จะถามว่าโอเคเรามาฉีดวัคซีน อ่ะเขาก็จะบอกให้เราเดินเข้าไปตรงนี้ เสร็จปั๊บไปถึงเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาถามแบบถามเราว่าโอ้you มีนัดกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็your surname your date of birth แล้วก็ที่อยู่เนาะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เพื่อยืนยันว่าเป็นแบบเป็นตัวตนของเราจริง เสร็จปั๊บแล้วเขาก็ขอดูบัตร Medicare Card ซึ่งบัตร Medicare Card เนี่ยมันจะเป็นบัตรสำหรับคนที่แบบ เป็นคนที่นี่อะเนาะเป็นแบบเป็น citizen อะไรเงี้ยหรือว่าแบบเป็น PR อะไรเงี้ยเขาก็จะมีบัตร Medicare Card ซึ่งบัตร Medicare Card เนี่ยเวลาเราไปหาหมอไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าใช้บัตรเนี้ยคือเราไม่ต้องจ่ายตังค์ค่าหมอ ก็คือเป็นสิทธิฟรีของที่นี่เนาะเสร็จปั๊บเราก็โชว์บัตร Medicare Card ให้เขาดูเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยเขาก็ให้เราเดินเข้าไปข้างในใช่ป่ะพอเดินเข้าไปเสร็จข้างในมันก็จะเป็นห้องเป็นล็อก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 อ่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่บอกว่าเออให้เราไปล็อกไหน เราได้ล็อก number 6ซึ่งเป็นพยาบาลฉีดเนาะพยาบาลก็เป็นผู้หญิง เราได้พยาบาลผู้หญิงมันก็จะมีแบบพยาบาลผู้ชายด้วยนะ แต่เราได้ผู้หญิงใช่ป่ะ อันดับแรกเขาก็จะถามเราว่า โอเค you มีปัญหาเรื่องสุขภาพไหม you แบบเป็นอะไรเกี่ยวกับ blood pressure ไหมนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้เขาก็จะถามแบบปัญหาสุขภาพโดยทั่วไปของเราอะแล้วคำถามสำคัญก็คือ เขาจะถามว่าเหมือนเราอะ concern เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนหรือเปล่า ถ้าเราอะตอบแบบ คือถ้าเราไม่ตอบว่า เอ๊ยถ้าเราไม่ตอบว่าไม่ concern อะไร ฉันไม่ได้แบบไม่ได้กลัวอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราไม่ตอบแบบเนี้ย เขาก็จะฉีดให้ไม่ได้ เออ อันนี้คือที่สำคัญที่สุด นอกนั้นปัญหาทั่วไปก็คือเป็นปัญหาแบบเหมือนกับ You มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า you take medicine อะไรไหม แล้ว you ฉีดวัคซีนมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย เออ อันนั้นก็เป็นคำถามทั่วไปที่เราตอบไปอะไรเงี้ย เสร็จปั๊บเขาก็เราอะอยากจะถ่ายรูป แต่เขาอะก็เลยถามเขาว่า เออ ฉันถ่ายรูปได้ไหม เขาก็บอกว่าไม่ได้ you not allowed ก็อ่ะโอเค ไม่เป็นไรไม่ถ่าย เขาก็แต่เขาบอกว่าเขายืนยันกับเราว่าเราอะได้ Pfizer เขาก็เอา คือไม่ได้ยื่นให้เราดูว่ามันเขียนว่า Pfizer นะ แต่เขาก็บอกแค่ว่าเราอะได้ฉีด Pfizer นะ แล้วประเด็นก็คือเขาอะหยิบเข็มไอ้วัคซีนอะออกมาจากในลิ้นชักธรรมดาเลยอะคือไม่ได้แบบเก็บอยู่ในอะไรอะไรห้องเย็นหรืออะไรเลย ก็คือหยิบเข็มออกมาธรรมดาเลย แล้วก็ตอนที่ฉีดอะไม่รู้หรอกว่าแบบเขาฉีดตรงไหนอะไรไง เพราะไม่ได้มองไง ก็เปิดเสื้อให้เขาแล้วเขาก็ฉีดแบบ ก็คือรู้สึกว่าเข็มมันทิ่มลงไปแหละ แต่ว่าแบบไม่ได้เจ็บมากมายอะไรอะไรเงี้ย เสร็จปั๊บพอฉีดเสร็จเขาก็ถามเขาว่าเออโดส2ฉันจะได้เมื่อไหร่บอกว่า you will get the message อะไรเงี้ย ก็คือดูใน message แล้วเออเราก็ได้จริงๆ เราก็ได้แบบวันที่อีกโดส2ก็คือวันที่24สิงหา ก็คือประมาณ3 week กับอีก2วันอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งพอเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยเขาก็จะให้เขาก็จะดูเวลาเนาะว่าเราฉีดเสร็จตอนกี่โมงเขาก็จะ pass ไปประมาณ15นาที แล้วเขาก็เขียนให้เราแล้วก็แบบเป็นสติกเกอร์ติดที่เสื้อว่าเราอ่ะจะต้องออกตอนกี่โมงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอีกห้องนึงซึ่งเป็นห้องนั่งรอ คนก็นั่งรอเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่าเขาแบบ คือไม่ให้ถ่ายอ่ะเออ ก็เลยไม่อยากจะแบบเออมีปัญหาอะไรเงี้ยก็เลยไม่ถ่าย คราวนี้ก็ไปนั่งรอ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่2คนที่เขาก็จะคอยถามว่า เออวัคซีนครั้งต่อไปมีใครอยากจะเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนวันอะไรไหมก็ให้มาคุยกับเขาอะไรประมาณเนี้ยเออแต่ก่อนที่จะเข้าไปอ่ะเขาก็จะมี QR code อีกอันหนึ่งเนาะให้เราสแกน มันจะมี QR code สำหรับโดส1กับโดส2เพราะบางคนเขาก็มาฉีดโดส2ไงแต่เรามาฉีดโดส1เราก็จะสแกน QR code โดส1เสร็จปั๊บก็ไปนั่งเนาะนั่งก็รอไปพอถึงเวลาปุ๊บก็เดินไปหาเจ้าหน้าที่แล้วก็ไป check out ออกแค่นั้นแหละจบ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ที่เตรียมไว้ว่าแบบเออฉันจะถ่ายรูปตรงนั้นเดี๋ยวฉันจะถ่ายตรงนี้ คือไม่ได้ถ่ายอะไรเลย สรุปใช้เวลาประมาณ ถ้าเข้าไปตอนประมาณ บ่ายโมง10กว่านาทีมั้ง เออ แล้วก็ออกมาตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งกว่าๆซึ่งแบบใช้เวลาแป๊บเดียวเลยอะ แต่ก็นั่นแหละ ก็จบแล้วรีวิว Pfizer โดสแรก แต่อาการก็ยังไม่มีอะไรนะ คือก็ปวดแขนนิดๆ แต่แบบไม่ได้มากอะไรอย่างเงี้ยเขาเนี่ย ตอนที่อัดวิดีโอเนี้ยก็คือประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงหนึ่งได้ที่หลังจากฉีดมา ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตต่อไปว่ามีอาการอะไรหรือเปล่า หรือว่าจะไม่มีเลย โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย